ช่วงนี้สลับมาฟังบิ๊กโจ๊กกันบ้างนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เห็นบิ๊กต่ายผบตรเนี่ยท่านก็พูด ส่งสัญญาณมาแล้วบอกว่าคนอดีตบ้านปทุมวันเนี่ย นะบางทีก็เหมือนเนรคุณน่ะ
ครับ
ออกมาทำลายองค์กรตัวเองอะไรต่างๆนี่นะฮะวันนี้บิ๊กโจ๊กก็เลยให้สัมภาษณ์กับเรายืนยันว่าไม่ได้ทำลายบ้านปทุมวันแต่วันนี้บ้านมันผุ
อืม
ก็ต้องแก้ไขว่าคนที่อยู่ทำไมไม่แก้ไขแล้วบอกเลยว่าหลังจากที่ตัวเองบอกสื่อไปแล้วว่าให้ข้อมูลไปหมดแล้วกับผบตรตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมันไม่คืบหน้า วันนี้บอกเตรียมการจะดำเนินการตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต่อผบตรด้วยนะครับไปดูนะครับวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลนะครับก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมกับเราย้ำนะฮะคือที่มาบอกว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำลายองค์กร อดีตของตัวเองตนเองไม่ได้มาทำลายบ้านปทุมวันนะแต่เมื่อวันนี้บ้านผุเพราะมีแต่ปลวกเยอะไปหมดตัวเองจะมาช่วยกำจัดปลวกให้แต่กลับมีการเบี่ยงประเด็นมาโจมตีตน บอกตำรวจกว่า สองแสน คนเนี่ยเขารู้ดีเขารู้ดีว่าอะไรเป็นอะไรแต่เขาพูดไม่ได้เขารู้ว่ามีตำรวจที่รับผลประโยชน์จากเว็บพนันเนี่ยอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นตำรวจที่อยู่บนยอดบอกว่าเป็นสวัสดิการผู้บังคับบัญชาวันนี้บิ๊กโจ๊กเลยยืนยันนะครับว่าที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายแต่ต้องการให้เกิดการแก้ไขโดยเฉพาะตำรวจไซเบอร์ที่พบว่ามีการรับส่วยจากเว็บพนันเนี่ยเว็บละ สามหมื่น บาท รวมนะเดือนละ สามร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทปีละก็กว่า สี่พันแปดร้อย กว่าล้านทำไมเมื่อมีคนพูดกันหนาหูแบบนี้แล้วพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ผบตรท่านถึงไม่แก้ไขหรือตรวจสอบทั้งที่เว็บเหล่านี้ถือเป็นต้นทางของพวกสแกมเมอร์อีกทางหนึ่งซึ่งตนอยู่ระหว่างร่างคำฟ้องคดีอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยนะฮะเพื่อเอาผิดกับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ผบตรพร้อมกับ ยืนยันนะครับว่าที่ตัวเองให้ข้อมูลไปแล้วเนี่ย ตำรวจสามสิบคนเนี่ยที่ส่งมาให้กับท่านตั้งแต่ปีก่อนเมื่อท่านไม่ยอมดำเนินการตนเองยื่นหลักฐานไปหมดแล้วเส้นทางการเงินการรับผลประโยชน์จากเว็บพนันนะฮะเข้าบัญชีทั้งภรรยาบิ๊กตอเต่าพี่พี่ชายบิ๊กตอเต่าพี่สาวบิ๊กตอเต่า ให้ไปตั้งแต่ยี่สิบสิงหาคมปีที่แล้วแต่กลับไม่มีอะไรคืบหน้าเลยว่าทำไปถึงไหน โดยตัวเองเนี่ย ท่านเปรียบเทียบนะวันนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกับกรณีที่บิ๊กโจ๊กโดนถึงขั้นให้ออกจากราชการทั้งๆที่เส้นเงินเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นมาถึงบัญชีตัวเองแต่แค่เข้าไปบัญชีลูกน้องอ่ะ บัญชีลูกน้องมีเส้นเงินเข้ามาแค่นั้นโดนค้นบ้านโดนดำเนินคดีโดนออกจากราชการเทียบกับอีกคนนึงอ่ะนะบิ๊กต่อเต่าเนี่ยทำไมไม่เห็นโดนแบบนี้แต่ก็ย้ำว่าวันนี้มาไม่ได้แก้แค้นแต่ต้องการให้เกิดความยุติธรรม
ผมเนี่ยได้ยื่นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมของปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
อา
แล้วหนังสือผมหนาเตอะโดยผมให้พันโทคิดเนี่ยเป็นคนเซ็นและยื่นไป
อ้อ
นะแล้วหนาเตอะว่ารับเงินอะไรบ้างเอ่อมีข้อมูลเส้นเงินมี
ระบุตัวหมด ชัดเจนหมด
ระบุชื่อเลย
อ่า
ระบุชื่อเลยผู้กับคนหนึ่งรับโอนเงินจากเว็บพนันเข้าบัญชีหนึ่งร้อยสามสิบครั้ง
ครับ
เอ่อภรรยาเอ่อบิ๊กตอรับเงินโอนเข้าบัญชีสามสิบแปดครั้ง
ครับ
พี่ชายบิ๊กตอรับเงินโอนเข้าบัญชีสามสิบหกครั้งพี่สาวบิ๊กตอรับเงินโอนเข้าบัญชีสามสิบเจ็ดครั้ง
ส่งถึงบิ๊กต่ายแล้ว
ส่งถึงตั้งแต่ยี่สิบสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด
อ่ะ
ค่ะ
แต่เห็นไหมครับ
มีความคืบหน้าอะไรไหมฮะมีการแจ้งกลับมาว่าอาจตรวจสอบอยู่ไหมอะไรยังไงไหมฮะ
ไม่มีไม่มีการแจ้งความคืบหน้า
โอ
แล้วผม้ถามว่าอ้าว พี่เถียงก็ต้องรู้ว่าเรื่องแค่นี้มันทำยากหรือไง
ครับ
ก็มันโอนเงินตรงจากเว็บพนันเข้าบัญชีตัวเอง ถูกไหมครับ
ค่ะ
ทำไมทีของผมเนี่ยเออไม่มีเงินจากเว็บพนันเข้าบัญชีผมเลยมีการโอนเงินจากเว็บพนันไปที่ลูกน้องผม
อืม อืม
แล้วบอกว่ามาเกี่ยวกับผมแล้วเอาผมออกเลย ดำเนินคดีอาญาผมออกหมายจับผมค้นบ้านผมทำไมไม่ทำกับพวกนี้แบบนี้บ้างล่ะ
อืม
บิ๊กโจ๊กบอกเลยว่า เชื่อว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ที่ตัวเองถูกกระทำเนี่ยมาจากสามเรื่องฮะเรื่องแรกคือเรื่องที่ตัวเองไปทำคดีเป้รักผู้การหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเรื่องต่อมาคือคดีกำนันนกที่มีเรื่องส่วยทางหลวงเพราะว่าสองคดีนี้บิ๊กโจ๊กบอกไปเจอเส้นเงินไปถึงภรรยาบิ๊กต่อที่ว่านะครับ และก็อีกเรื่องหนึ่งคือเหตุการณ์ในอดีตฮะคือบิ๊กโจ๊กวันนี้บอกเลยว่ามันมีเหตุการณ์ช่วงหนึ่ง ช่วงที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในขณะนั้นเป็นรัฐมนตรีเกษตร ฝาก ฝากนายชนนพัฒน์นาคสั้วให้ช่วยเข้าพรรคพลังประชารัฐ นะฮะช่วงช่วงนั้นน่าจะช่วงบิ๊กป้อมอะนะช่วงช่วงที่ผู้กองธรรมนัสนะครับยังยังอยู่กับบิ๊กป้อมแล้วก็บอกว่าบิ๊กโจ๊กฝากชนพัฒน์เข้าพรรคหน่อยนะฮะฝากฝากกับพลเอกประวิตรเนี่ยอันนี้เป็นช่วงก่อนโดนจับนะก่อนที่เจ้าตัวเขาจะโดนจับ หลังถูกกล่าวหาว่าพัวพันเว็บพนันครั้งนั้นเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่ามีการมาขอให้ พลเอกประวิตรเนี่ยช่วยเหลือหน่อยแต่ตนเองนี่แหละเป็นคนบอกพลเอกประวิตรไป ว่าอย่าไปยุ่งคนนี้เลย เสียนะนายคนนี้เรื่องจริงนะที่เขาพูดกันเอาลองฟังจังหวะนี้
ลงไปจับเลย ที่สงขลาคึกโคมใหญ่โตเลย
ครับ
มีการจับแล้วจับจับคาสนามบินเลยยึดโทรศัพท์ออกหมายจับ ใช่ไหมครับนะอ่าเป็นเรื่องใหญ่โตอ่ะเสร็จแล้วเอ่อพี่ธรรมนัสก็มาขอให้พี่ป้อมช่วย นะพี่ป้อมก็โทรมาหาผมผมไปรองผบตร
ครับ
ผมก็เรียนพี่ป้อมว่านาย นายอย่าไปยุ่งนะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง นะมันเป็นของจริงนายอย่าไปยุ่งเสียนะนายอ่านะพี่ป้อมก็ไม่ยุ่งเลยก็ไม่ช่วยก็เฉยถูกไหมพอเฉยปั๊บ ผมเนี่ยอ่ะต่อมากลายเป็นว่า มีการสั่งไม่ฟ้อง
อืม
แล้วคดีจบ ผมคนสงขลา
ครับ
คนแถวละโนดสถิงพระเขาลือกันเลยหึมว่า มีเงินตกไปร้อยล้าน
อืม
คดีเลยพลิก
ถามว่าให้รู้รู้จากใครวะ
อืม
ก็รู้จากคนจ่ายแหละ คือพี่พี่พี่เสียอะไรว่าคนต่างจังหวัดมันพูดกันน่ะ
ครับครับ
เข้าใจไหมอ่ะทีนี้ผมเนี่ยเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจเอาผมบอกพี่เสียงตรงนะ
เออ ครับ
ผมเนี่ยเสียใจไม่หาย บ้านผมเองเนี่ยสสสงขลาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็โดนจับยาเสพติด
อ่า
อ่าลูกชาย ก่อนหน้านี้ก็โดนจับเว็บพนันมันเป็นไปได้ไงวะ บ้านบิ๊กโจ๊ก
อ่ะ
บ้านรองโจ๊ก แล้วคนสงขลาก็ด่าหมดว่าไอ้โจ๊กมึงไม่ทำให้สงขลามันดีวะผมบอกว่ารอผมเป็นผบสิ
อืม
ผมกวาดเรียบ
โอ
อ๋อตอนนั้นเป็นแค่รองไงถ้าถ้าเป็นผบเป็นผบทบเอ้ยเป็นผบตรเนี่ยจะได้กวาดให้เรียบตอนนั้นเป็นแค่รองเพราะฉะนั้นยืนยันว่าตอนนั้นพอมีข่าวว่าเอ่อทางคุณชนภัทรโดนจับใช่ไหมเขาก็ร้องขอให้บิ๊กโจ๊กเป็นรองผบตรช่วยเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กบอกลุงป้อมไปเองว่าอย่าไปช่วยเลยนะครับเพราะเดี๋ยวท่านจะเสียว่าอย่างนั้น
้ อืม ครับ
ส่วนประเด็นที่มีอดีตนายกพัวพันกับสแกมเมอร์ด้วยนี่บิ๊กโจ๊กเคยบอกเอาไว้ บิ๊กโจ๊กก็ยอมรับว่าอันเนี้ยคือไม่ได้ถึงขั้นมีข้อมูลในมือแต่รู้พฤติกรรมดีรู้ว่าเขาไปพบปะกันเวลามีอะไรจะไปเคลียร์ต่างประเทศแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นสืบสวนเพราะตัวเองก็ไม่มีอำนาจหน้าที่ย้ำนะฮะสุดท้ายบิ๊กโจ๊กบอกวันนี้องค์กรตำรวจเนี่ยก็อยู่กันมาเป็นร้อยปีแล้ว ไม่ควรจะยอมให้มีตำรวจแบบนี้อีกยกตัวอย่างว่าถ้าหากตัวเองเป็นผบตรเนี่ยเดี๋ยวจะสวนให้หงายท้องเลยหมายความว่าถ้ามีคนมาแฉแบบนี้นะฮะจะปราบให้หมดสิ อีกทั้งวันนี้มีอดีตผู้บังคับบัญชา ที่ไม่เคยโทรศัพท์หามาก่อนโทรมาหาบิ๊กโจ๊กบอกว่า เดินหน้าทำต่อไปเลยนะโจ๊กนี่เขาบอกว่าให้เดินหน้าทำต่อเพื่อจะได้ทำให้องค์กรเนี่ยดีขึ้นเสียทีบิ๊กโจ๊กวันนี้ก็ยืนยันว่าสิ่งที่ทำอยู่ก็คือต้องการให้องค์กรดีขึ้นนะฮะ
มาที่ประเด็นคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กันบ้างนะครับพักหลังนี่ตีคู่มากับบิ๊กโจ๊กแฉประเด็นเรื่องของเว็บพนันต่างๆเรื่องของสแกมเมอร์ว่ามีการเกี่ยวข้องกับทั้งสสทั้งตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนายนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก่อนหน้าได้ประกาศเอาไว้แล้วว่าวันนี้จะมานั่งหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ่า
มาประท้วงบิ๊กต่าย
ครับ
บอกว่าอยากจะให้จัดการอย่างแข็งขันจัดการอย่างจริงจังซะหน่อยวันนี้ก็มาตามนัดนะครับแล้วก็นั่งเป็นสัญลักษณ์พร้อมกับประกาศอีกรอบหนึ่งว่าถ้าเกิดวันจันทร์นี้ไม่จัดการจริงๆผมจะไปนั่งกลางถนน
อ๋อวันนี้แค่ฟุตบาท
วันนี้แค่นั่งหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ่า
ตรงตรงทางเข้าอ่ะ
อ่า
ตรงทางที่ยังไม่ถึงกับกลางถนนแต่เป็นทางเลี้ยวเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ชูป้ายชูรูป เส้นเงินอะไรต่างๆนานานะครับต้องขออนุญาตเบลอเอาไว้ด้วยนะครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับวันนี้นั่งอยู่จะบอกว่าริมฟุตบาทด้วยนะครับอ่าแล้วก็มาถือพร้อมกับป้ายชาร์ตที่อ้างว่าเป็นเว็บพนันต่างๆที่ณตอนนี้ก็ยังเปิดให้บริการอยู่ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตำรวจไซเบอร์เคยแถลงข่าวว่าจับกุมไปแล้ว
แต่ยังเข้าได้นะ
แต่ยังนะตอนนี้ยังมีอยู่ฮะ
เออ
คุณอัจฉริยะบอกว่าตอนแรกว่าจะไปนั่งกลางถนนแต่ไม่อยากกีดขวางการจราจร จึงให้ความร่วมมือตำรวจมานั่งริมฟุตบาทแทน สำหรับการออกมาเรียกร้องวันนี้อยากจะให้บิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดำเนินการเรื่องที่เคยยื่นเกี่ยวกับคดีของนายชนภัทรนาคสั้วสสพรรคกล้าธรรม ที่ส่งไปตั้งแต่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกือบหนึ่งปีแล้ว จนถึงขณะนี้ยังไม่เคยได้รับการตอบรับใดๆจากผบตรเลย รวมถึงต้องการให้ดำเนินการกับสองนายตำรวจชุด พี ซี ที สี่ เรื่องกลับคำให้การในชั้นสอบสวนจนนายชนภัทรหลุดคดี ช่วงเมืองนายอัจฉริยะทดลองครับ บอกเนี่ยเว็บเนี้ยตำรวจบอกเคยจับแล้วใช่ไหม
อา
หยิบมือถือฮะ คุณอัจฉริยะใส่ชื่อเว็บพนันยังเปิดลิงก์เว็บพนันออนไลน์ลิงก์นี้ได้อยู่เลย
อืม
อ้างว่าลิงก์เนี่ยนั่นแหละ เกี่ยวโยงกับเครือข่ายนายชนภัทรโอ้โหกล่าวหาแรงมาก
โอ้
โดยระบุว่าเว็บไซต์เหล่านี้เคยถูกตำรวจจับกุมไปแล้วแต่ก็ยังเข้าระบบได้ตามปกติ นอกจากนี้เจ้าตัวยังขีดเส้นตายด้วยนะครับ ถ้าภายในวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ผบตรไม่ประสานกระทรวงดิจิทัลให้ปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์ทั้งหมดนี้ รวมถึงไม่จัดการคำร้องเรื่องเกี่ยวกับคดีนายชนภัทรเดี๋ยวผมถ้าวันอาทิตย์ไม่จัดการ ผมจะมานั่งหน้า ถนนนั่งกลางถนนหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ เห็นว่า มันเป็นวันที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีจะมาประชุมกตรที่สตช.พอดีด้วย
โอ้
ฟังดูครับ
แล้วรอดูว่า จะปิดเว็บให้ผมเมื่อไหร่ ถ้าผบตรยังไม่ปิดเว็บให้ผมถ้าผมยังกด Google ดู ยังขึ้นอีกภายในวันอาทิตย์นี้ วันจันทร์เที่ยวนี้ พี่ๆสื่อมวลชนก็ จะว่าผมไม่ได้แล้ว ทุกคนก็ต้องมาช่วยผมแล้วล่ะในการนั่งบนถนนนะครับแต่ผมคงไม่นั่งไปปิดเลนตรงกลาง ผมก็ต้องปิดเลนเดียวให้พี่น้องประชาชนสัญจรไปได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เป็นการรบกวนสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนแล้วก็ขอโทษพี่น้องประชาชนว่าถ้าวันจันทร์ผบตรยังไม่มีการแก้ไขสิ่งที่ผมร้องเรียนมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสำนวนหายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ้คดีที่ภาคภาคเก้านะครับหรือการจับกุมเว็บพนันออนไลน์ต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมขออนุญาตนั่ง ถนนเลนในนะครับ นะแล้วพี่น้องประชาชนก็ผมขอโทษล่วงหน้า
นี่ฮะถ้าเขาไม่จัดการขอโทษล่วงหน้าอาจจะทำให้รถติด
อืม อา
คุณอัจฉริยะยังกล่าวหาผบตรแล้วก็คณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรสองคน คือพลตำรวจเอกวินัยทองสองและพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์อดีตรองผบตรว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมแต่งตั้งบุคคลที่ไม่เหมาะสมไปดำรงตำแหน่งในทำเลทองเพื่อหาผลประโยชน์ ส่วนบุคคลที่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่จริงๆเคยปราบปรามเว็บพนันกลับถูกโยกย้ายไปทำหน้าที่นักวิทยาศาสตร์สำนักงานพิสูจน์หลักฐาน นายอัจฉริยะมองว่าความตกต่ำขององค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้เกิดจากการเปิดโปงของตัวเองหรือสื่อมวลชน แต่ที่ตกต่ำ ตกต่ำเพราะการใช้คนไม่ถูกกับตำแหน่ง
ความตกต่ำขององค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการที่ผมเอามาเอามาเปิดโปง หรือ เปิดเผยต่อสื่อมวลชน แต่มันตกต่ำเพราะว่ากตลผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย สองในสี่ยอดกุมารเนี่ย ร่วมกับผบตรเนี่ย ทำให้องค์กรตกต่ำเอง เพราะว่าการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยมาจากรากเหง้า นะครับ ของ การใช้คนให้ถูกกับตำแหน่งแล้วก็เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา แต่กลับเอาอดีต นะครับผู้การศูนย์สืบภาคสองเนี่ย ซึ่งเป็นคนงานซึ่งเป็นคนทำงานโดยตรงและเป็นมือตรงฉินเนี่ยออกจากพื้นที่เพื่ออะไร เพื่อเอาคนของตัวเองคนสนิทของตัวเองนะที่ได้มาโดยตำแหน่งเนี่ยผมไม่อยากพูดเบื้องหลังแล้วครับเพราะมันสกปรกนะ เอาไปอยู่ที่ภาคสอง แล้วเป็นเพื่อนสนิทกับ คนที่ดูแลสแกมเมอร์ในจังหวัดชลบุรีทั้งจังหวัด
ส่วนกรณีที่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ที่ณปัจจุบันเป็นรองจเรตำรวจแห่งชาตินะครับแต่ว่าในอดีตท่านเคยเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอทหรือว่าตำรวจไซเบอร์ปฏิเสธว่าลูกน้องสองนายไม่ได้กลับคำให้การในคดีนายชนภัทร นายอัจฉริยะมองว่าเป็นการโยนความผิดให้พนักงานสอบสวนว่าทำสำนวนไม่ถูกต้อง ที่สำคัญคือพนักงานสอบสวนคนนี้ตายไปแล้วด้วย จึงไม่ต่างกับการโยนความผิดให้คนตาย ถ้าหากไปดูเอกสารรายละเอียดจะพบว่าคำให้การมีลายเซ็นของลูกน้องพลตำรวจโทไตรรงค์ชัดเจน ส่วนที่มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการออกมาเคลื่อนไหวรอบนี้เอ๊ะทำไมมันสอดคล้องกับบิ๊กโจ๊กเหลือเกินไทม์ไลน์ช่วงเวลาข้อมูลต่างๆ
อืม
คล้ายกันสอดคล้องกันกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลอดีตรองผบตร นายอัจฉริยะยอมรับครับ ว่าเป็นการเดินคู่กันฮะแล้วก็ร่วมมือกันทำงานจริงๆ แต่ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับทุกเรื่องที่บิ๊กโจ๊กทำ ที่ตรงกันก็คือต้องการจะปราบสแกมเมอร์เอาผิดนักการเมืองที่ทำงานสกปรก และดำเนินคดีกับตำรวจทุกนายที่ทำผิดกฎหมายครับ
คือเอางี้ดีกว่าไม่ว่าผมหรือบิ๊กโจ๊กเดินหน้าเป้าหมายผมคือการร่วมมือกันในการปราบปรามสแกมเมอร์แล้วก็ดำเนินคดีกับนักการเมืองที่นำเงินสกปรกมาเล่นการเมืองแล้วก็เนี่ยให้เห็นชัดเจนว่าการประพฤติมิชอบของเจ้าที่ตำรวจหรือหน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็ตามเนี่ยนะครับมันมีการทุจริตคอร์รัปชันจริงนี่คือเป้าหมายของผม
นอกจากนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ สนิทสนมกับตำรวจแทบทุกคนที่ออกมาแฉเนี่ย มีคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้คุณอัจฉริยะปฏิเสธครับบอกว่าตัวเองไม่ได้กลับกรอก ยอมรับว่าก็สนิทกับตำรวจระดับผบตรแทบทุกคน ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่คลุกคลีวงการตำรวจ เลยรู้ไส้รู้พุงทั้งหมด ก่อนหน้านี้เคยเข้าไปใกล้ชิดกับองค์กรตำรวจไซเบอร์มาถึง ห้า ปี ก็เลยรู้ว่าองค์กรนี้ทำอะไรไว้บ้าง
โอ้
ถ้าให้ผมขยายความก็คือก่อนหน้านี้
อืม
เหมือนเห็นว่าเอ๊ะท่านก็สนิทกับ นะ นายตำรวจอดีตผบตร แต่ทำไมข้อมูลที่ออกมาเนี่ยเอ๊ะเหมือนกับจะเป็นการโจมตีท่านหรือเปล่า นะท่านก็บอกว่าคุณอัจฉริยะบอกว่าผมสนิทหมดแหละ
อืม
นะครับ
บอกว่ารู้ไส้รู้พุงเพราะว่าคลุกคลีมาเยอะ